สวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆไปค่ะกลับบ้าน ดูท้องฟ้าสวยมากเลย วันตกดินนะคะ วันนี้เลิกมืดอีกแล้วค่ะ ทำโอนะคะวันนี้ วันนี้ทำโอ ขึ้นไรก่อนกลับบ้าน โอ้ย ไม่ใช่ก่อนกลับบ้านกำลังกลับบ้านค่ะ <laughs> พอพูดผิด ดูค่ะ ท้องฟ้าข้างโน้นนะคะ หนาวมากเลยทุกคน วันนี้เย็นมากเลย หนาวเย็น คนรอรถเมล์นะคะข้างหน้า เลิกงานมีแต่คนรอรถเมล์ เราดีหน่อย คือมีจักรยาน ไม่หลบ เดี๋ยวชนเลย ใช่ไหมคะ นี่นะคะ มืดแล้วค่ะทุกคน <laughs> ออกจากบ้านก็มืดนะคะ ขึ้นไลฟ์ตอนเช้าก็มืด กลับบ้านก็ <laughs> มืดค่ะ หน้าหนาวนี่มืดเร็ววันนี้ดีหน่อย คือว่า มีแดดออกนะคะวันนี้ ก็เลยมองไม่มืดเท่าไหร่ อันนี้ก็4 โมงกว่านะคะ บ่าย4 โมงเนาะ ดูท้องฟ้าทางโน้นสวยมากเลย โอ้ย ท้องฟ้าสวย แสงตะวัน ขอบคุณนะคะ คุณซูสวัสดีค่ะ ป้ากายสวัสดีค่ะ <laughs> ลงคลิปขึ้นไลฟ์ยังไม่ได้ถึงบ้านเลยป้าไก่เอ้ย ทำโอค่ะ วันนี้ทำโอ ไปถึงบ้านก็ <laughs> ต้องไปทำกับข้าว ก็วิ่ง วิ่งไปเที่ยวบ้านเพื่อนด้วยอีตอนนี้ โอ้ยไปบ้านใครช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน มืดเลยนี่ ขอบคุณนะคะ คุณซู ขอบคุณนะคะป้าไก่ ไม่ได้พา ไปทางทะเลเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่มืด วันนี้มีแสงแดด ดูท้องฟ้า สวย <laughs> ออกจากบ้าน <laughs> ขึ้นไลฟ์ออกจากบ้านก็ตี 5ก็มืดเนอะป้าไก่มืดตึ๊บ <laughs> กลับบ้านขึ้นไลฟ์ก็มืดตึ๊บ <laughs> แต่เราไปทางเล็ก เราไม่ไปทางถนนใหญ่นั่นนะ เพราะว่ารถเยอะแล้วก็ มีไฟแดง <laughs> มืดเร็ว ใช่ใช่ มืดเร็ว แต่ถ้ามันมีแดดมันก็โอเคนะป้าไก่มันก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าอากาศครึ้มนะ มืดเร็วมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย เห็นไหม เปิดไอ้นี่นะ เปิดไฟรถ เพราะว่ามันมืดแล้วเนาะ มีแสงไฟก็ ดีหน่อย เอ้า ทำไมไม่ ปลดเกียร์ ทำไมไม่ปลดเกียร์รถ <laughs> ขึ้นเนิน ใช้เกียร์ 7ว่าสั่น ดูค่ะรถเยอะมาก ใบไม้นี่ถ้าเห็นกับตาจริงๆสวยนะคะ สีเหลือง ไม่รู้ว่ามองในโทรศัพท์ สีเหลืองหรือเปล่า ไปบ้านน้ำกันค่ะพี่น้อง โอ้ย แวกแวก เสียงเป็ดเสียงห่านนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยสวยมากเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยอะสวยสวย ท้องฟ้านั่นนะคะเมฆก็เยอะ หนาวมากเลยวันนี้ป้าไก่ คุณสุของโนเวย์หนาวไหมคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆมาปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยกันค่ะ นี่ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ดูค่ะสวยมากเลย นกเป็ดนะคะเต็มไอ้นี่เลยเต็มน้ำเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปอะป้าไก่บรรยากาศสวยมากเลย วิวสวยมาก ดูค่ะ ขี่ไปช้าๆคุณสุว่าอะไรเนาะ จอดอยู่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรนะคะคุณสุ ก็ไม่ได้จอดลงจอดนะคะเพราะว่ามืดแล้ว ก็ชมบรรยากาศ แบบนี้กันแล้วกันค่ะ ปั่นจักรยานกลับบ้าน ท้องฟ้าสวยๆ เมืองนอกค่ะพี่น้อง <laughs> คนอยู่เมืองนอกค่ะพี่น้อง <laughs> มาเงืด หลาย ออกจากบ้านก็ แต่มืดแต่ดึกแต่ดื่นเข้าบ้านก็มืดค่ะพี่น้อง จักว่าเอาเงินไปไว้ไสเบิด ชอบท้องฟ้ามากเลยอ่ะสวยมาก ดูค่ะ สวยมากเลย โอ้ย จักรยานก็จะงึกงึกงักๆนะคะ ขากล้องตัวนี้ไม่ได้กันสะเทือนค่ะ อีกตัวไม่ได้เอามา เพราะว่าตัวที่มันกันสะเทือนนั้นมันตัวใหญ่ เวลาถือแล้วมันก็หนัก ไปไปไป โอ้ยอยากถ่ายคลิปมากเลย <laughs> พรุ่งนี้ไม่มีคลิปลงแล้วเนี่ย วันนี้ก็ถ่ายวันนี้ก็ลงไป ก็ทางกลับบ้านนี่แหละค่ะ พี่เพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์สด <laughs> ไปดูคลิปให้ด้วยนะคะ ดูค่ะติดไฟประดับคริสต์มาสแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ก็สวย โอ้ จะตกหลุมทำไมเนี่ย ดูทางแม่น้ำนี่ค่ะ สวยมากเลยวิว วิวสวยวิวสวย เพราะว่าที่ประเทศเดนมาร์กนี่ตะวันตกดิน4:07นะคะทุกคน โอ้ ตอนนี้4:24แล้วค่ะ ดูค่ะนก สวย <laughs> หนู <laughs> ได้ไหมคะป้าไก่จัดไปค่ะมาเป็นหยัง ไปบ่เบิงเฮากับเบิง <laughs> เบิงคือเก่าค่ะ เบิงคือเก่า นี่ถ้าเขาลาดยางนะ โอ้โห ถนนกว้างเหมือนถนนรถบ้านเราเลยแหละ เขาทำให้กว้างขึ้นถนน โอ้โห มันก็จะกระแทกหน่อยนะคะทุกคน ดูค่ะ เต็มน้ำเลย วันนี้กลับมืดก็เลยไม่ได้พาจอดดูนะคะ ไว้วันหน้า วันหน้าจะจอดให้ดูค่ะ โอ้ ดูค่ะเต็มเลย ให้ดำไปหมด โอ้ยวิวสวย วิวสวยเนาะป้าไก่ สวยไหมคะทุกคน ธรรมชาติค่ะทางกลับบ้าน ถ้ามาก็ จะได้ดูเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่าจะขึ้นไลฟ์ช่วงกลับบ้านเนาะ แต่ว่าไม่เป็นเวลา ถ้าเลิกงานเร็วก็ขึ้นเร็วค่ะถ้าเลิกงานช้าก็ขึ้นช้า ต้องทำงานเอาเงินค่ะช่วงนี้งานเยอะ ข้าวของก็แพงค่าแรงก็ถูกพี่น้อง <laughs> จะว่าไง ค่าของก็แพงค่าแรงก็ถูก จากนมกล่องละลิตร นมสดกล่องละลิตรเมื่อก่อนนี้แค่ 6-7 โครน ตอนนี้ขึ้นไป 13-14 โครนแล้วค่ะพี่น้อง น้ำปลาขวดหนึ่งก็150 บาท จะกินเกลือ <laughs> กินเกลือแช่เกลือทำเป็นน้ำปลาดีบ่ แหมแสงตรงนั้นแดงดิ มองตาเปล่าสวยมากเลย ดูค่ะมืดมืดแล้วนะนี่ ติดไฟ ประดับ เช้าก็มีกระต่ายกับหมาจิ้งจอกแต่ว่ามันมืด ขึ้นไลฟ์ก็ต้องมองไปไกลๆค่ะพี่น้อง มองไปไกลๆในโทรศัพท์ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ข่อยก็เมาบอยไปเลยปะไก จักว่าสิเว้าหยังล่ะ ไอ้แนวอ่านคอมเมนต์บ่เห็นนี่ เพราะว่า <laughs> มันต้องมองทางด้วยไง ทางก็คลุกคลุกคลักคลัก เข้ามาแล้วก็กด เลิกกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง คนก็พาหมาออกมาเดินกัน บางทีเจอคนแก่ <laughs> บางทีเจอคนแก่ก็ ปั่นจักรยานทำไม คุยโทรศัพท์ โอ้ยเนาะ ปั่นจักรยานคุยโทรศัพท์ก็บ่ได้พี่น้อง มืดแล้วเห็นไหมคะ แสงตะวันหมดแล้ว แจนแลนแจนแลนแจนแลนแจน ลงไปทงละหาหอยหาปู โอ้ยอยากเป็นเมียฝรั่งที่ผัวเลี้ยงเด้ปะไก่เอ้ย ไผสิว่าหยังก็สร้างหัวมันเถาะ เฮ็ดงานเมื่อยอีหลี สิ้นเดือนสิ้นปีมาก็บ่มีเงิน ไปค่ะ ท่าเรือนี่สวยนะ ตอนนี้ก็ จวดด้วย ทางดีแล้วเราก็จวด แต่ก็ขลุกขลักอยู่นะทางนี้ลาดยางก็ นี่ท่าเรือค่ะพี่น้อง อาหารร้านท่าเรือเนี่ยอร่อย บ่เว้าเลยเด้อพี่น้อง อยากฟังหยังบอกมาสิเล่าให้ฟัง อุ้ยหนาวเย็นมือจ้อยขนาดใส่ถุงมือนะ เห็นไหมเห็นไหมตกหลุม พี่น้องหนาวบ่เบิ่งอยู่ข้างนอกนั่น หนาวไอ้ ขาตะไคร้ตีกันแงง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 เลยเด้ โอ้ย ปั่นสู่ผู้ว่าบ่ได้ขนาดผู้ว่าบ่มีไฟได้นั่น รถธรรมดาได้นั่น ถ้าข่อยแน่พ่อใหญ่ มืดแล้วพี่น้อง <laughs> แนมบ่เห็นหุงแล้วพี่น้อง นี่แหละอยากเกิดมาจนก็ต้องสู้อ่ะ ทนเอา ดูค่ะเขาใส่ไฟวิ่ง โอ้ย คนแลนนี่ก็มีมานะเนาะ ใส่ไฟแลนก็เอาว่าซั่นพี่น้อง คนมักแลนถึงเวลาก็อยากแลนเด้ โอ้ย ชีวิตสาวแหละ <laughs> เออ พี่น้อยเปลี่ยนมาใส่ไอ้จักรยานไฟฟ้าพี่น้อง ทุนแรงหลาย พูดเสียงห่านเสียง ห่านเสียงนั่นฮ้อง โอ้ยคนตกปลา มืดแล้วสิแนมเห็นลูกกระทุนติ ไผมากอะ ขอบคุณเด้อค่ะ โอ้บ้านข่อยไฟอยู่พุ่น ได้ยินเสียงห่านร้องไหมคะป้าไก่ แซ่บแซ่ โอ้โอ้โอ้ ดึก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  เออ โอ้โห ได้ยินแต่เสียงโตอยู่ใส่บุฝุ่นให้ดำเบิดในน้ำพี่น้อง มาหม้องนี้คือลมแห้งแท้ เห็นบ่พี่น้องดำๆนั่น แม่นเบิดนั่นเต็มน้ำอยู่ ป๊าดหลายคัก ป๊าด หลายคักพี่น้อง เออ พอดีกับข้าวมีแล้วฉันบ่มีสิจับไปต้ม <laughs> เออ ไปค่ะ อันนี้แสดงว่ามีแต่ของป้าไก่เด้นี่ ป้าไก่ มีแต่ของเจ้าเด้นี่ วันศุกร์นี้แล้วสินะ โอ้ย วันเสาร์ถึงบ้านใช่ไหมป้าไก่ วันเสาร์ถึงเมืองไทยไหมหรือว่าถึงวันอาทิตย์ <laughs> ถามได้ก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวไปจอดอ่านเดี๋ยวไปจอดอ่าน <laughs> เดี๋ยวไปจอดอ่านที่บ้าน แป๊บหนึ่ง 3-4 นาที ก็ลงแล้วค่ะ <laughs> 3-4 นาทีก็ลงแล้วพี่น้อง จะถึงบ้านแล้วค่ะ ไหม ต้องเปิดไฟแล้วนะคะ มืดแล้วมืดแล้ว ตรงนี้เขาทำทางคนเดินนะคะนี่ นี่ เขาไม่ให้มาเดินทางจักรยานแล้ว สุดยอดเลย รถเยอะมาก เพราะว่าเขามาเล่นมาออกกำลังกายกันตรงนี้ เงียบเลย หัวจะมาหอดบ้านก็ จะว่าหยังดอก ถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย นะอ่านคอมเมนต์ป้าไก่ก่อนนะ อ่านคอมเมนต์ป้าไก่ก่อนค่อยลง ถึงบ้านแล้วค่ะ ปิด ป้าไก่ว่าอะไร ไหนไหนไหน ลมแรงเนาะจ้ะ <laughs> ปั่นเก่งด้วยนะคะป้าไก่ เก่งเบิดทุกอย่างเด้อค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะป้าไก่ขอบคุณคุณสุนะคะ ขอบคุณคนที่มาจอดอยู่ข้างบนนะคะ Thank you to everyone for watching ลงแล้วค่ะป้าไก่ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะป้าไก่